Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับกับวันจันทร์นะฮะเริ่มสัปดาห์ด้วยคิวเคลือบแก้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับรถที่อยู่ด้านหลังของผมเนี่ยก็อยู่ด้านข้างผมแล้วกันนะคือ Honda HR-V นะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับตัวเป็นตัว RS ด้วยเป็นตัว Plug-in Hybrid ไม่ใช่ Plug-in Hybrid เป็น Hybrid นะดูจากสัญลักษณ์ตัวนี้ อันนี้ดูง่ายๆแล้วตัว RS ตัวนี้ก็จะเป็นมีอันนี้มาด้วยเป็น eHEV นะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับหลายๆคนที่สงสัยนะครับว่านี่ตรงนี้มีคราบแมลงอยู่หน่อยนึงเอาออกด้วยนะ ตรงนี้หน่อยนึงอันนี้พอดีเห็นในไลฟ์สดก็เลยบอกก่อน ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเคลือบแก้วครับหลายๆคนจะถามว่ารถใหม่ป้ายแดงเนี่ยต้องเตรียมผิวด้วยเหรอต้องมีการขัดด้วยเหรอมีการขัดนะครับปกติเนี่ยการขัดผมแยกไปออกไปสัก5ระดับแล้วกันเนาะ5ระดับอันนี้คือขัดหยาบเลย2อันนี้คือขัดหยาบเป็นงานที่จะอยู่ในอู่สีนะครับส่วนอีก3ขั้นตอนหลังเนี่ยคืองานของ detailing และของเราจะมีหยาบสุดก็คือลงระดับกลางแต่ว่าคันนี้ขัดระดับละเอียดสุดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องของว่าสีของลูกค้านี่จะหลุดหายไปนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับสำหรับการเตรียมผิวเนี่ยเตรียมผิวเพื่อให้รถเนี่ยมีความเงางามที่สุดแต่ไม่ได้เอาผิวเปลือกส้มออกนะครับการเอาผิวเปลือกส้มของโรงงานออกเนี่ยมันคือทำให้รถบางมากเกินไปนะครับเราจะทำการเพียงแค่เอารอยขนแมวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะเพราะว่ารถใหม่ป้ายแดงส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีรอยเยอะหรอกนะครับก็เตรียมผิวระดับหนึ่งแล้วก็การเอาคราบน้ำออกตามที่กระจกตามขอบกระจกต่างๆนะครับจะมีคราบน้ำอยู่พวกนี้เราจะทำการเอาออกก่อนที่เราจะเคลือบเข้าไปนะครับก็เป็นขั้นตอนพื้นฐานทั่วไปที่เราจะต้องทำการ เตรียมผิวก่อนที่จะเคลือบแก้วนะฮะอันนี้คันนี้เลือกโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Coat Prime ที่สามารถเสร็จได้ภายใน 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงแต่ลูกค้าคันนี้มา ตอนบ่าย 2แล้วนะครับก็ ต้องส่งพรุ่งนี้ซึ่งพรุ่งนี้รับได้ก่อนเที่ยงเลยเพราะว่าตอนนี้เสร็จแล้ว เรากำลังจะเคลือบแก้วและจะพาไปอบกันอินฟราเรดกันข้างนอกอีกหนึ่งครั้งตอนนี้ผมพามาดูผลงานหลังการเตรียมผิวก่อนที่เราจะเคลือบแก้วอะไรยังไงเข้าไปก็ตามนะครับสำหรับคันนี้นะภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารล้อแม็กนะกระจกข้างบนเนี่ยเราจะเคลือบกระจกทั้งผืนเลยนะครับคันนี้นะครับแล้วก็ทำการเอาคราบน้ำออกให้เรียบร้อยก่อนที่จะเคลือบแก้วเข้าไปขอดูน้ำยาขวด Alpha Coat Prime หน่อย ขวดนั้นใช่ครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับนี่เป็นอย่างนี้นะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับน้ำยาขวดหนึ่งจะอยู่ในรถนะครับแล้วก็อันนี้เหมือน cosmetic เลยนะดูดิมีข้อความสวยงามเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมขอกลับกล้องไปด้านหลังจะได้เห็นพร้อมๆกันนะครับนี่ครับอันนี้ครับเป็น Alpha Coat Prime นะครับ 10H ตัวนี้เป็นการเคลือบแก้วที่มีความแข็งในระดับ 10H แล้วนะฮะแล้วก็ข้อมูลการบ่งใช้ข้างหลังนี่เต็มหมดเลยอันนี้เป็น product ที่มาจากประเทศเกาหลี 100% นะครับก็อย่างที่ท่านเห็นนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเริ่มทำการเคลือบแก้วกันได้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพา ตัวเจ้ารถ HRV คันนี้นะครับไปอบอินฟราเรดกันด้านนอกกันอีกครั้งนะครับแล้วก็พรุ่งนี้สามารถรับรถได้ประมาณก่อนเที่ยงเลยทีเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาดูด้วยตัวเองครับว่าจะส่ง ได้ทันก่อนเที่ยงไหมเพราะลูกค้าจะต้องใช้รถก่อนเที่ยงเพราะนั้นเราทำได้อยู่แล้วซึ่งปกติเนี่ยถ้าจะเอาไวขนาดนั้นจริงๆเนี่ยแนะนำให้มากันตั้งแต่ช่วงเช้าจะดีกว่าแต่ว่าคันนี้ลูกค้าเนี่ยเขาเห็นเราใน YouTube มาแล้วก็พอดีวิ่งผ่านเข้ามาแล้วก็ทำเลยนะครับนี่ถือว่าไวสุดแล้วนะแล้วก็ไม่ทันได้เตรียมตัวเหมือนกันคันนี้ไม่ได้นัดนะครับคันนี้เข้ามา walk in แล้วก็สามารถเข้ามาเลยแล้วก็ยังมีส่วนลดอยู่ 15% สำหรับรถป้ายแดงนะครับคันนี้รถป้ายแดงจริงๆนะเพิ่งวิ่งมาได้แป๊บเดียวลูกค้าบ่นว่ามียางมะตอยยางมะตอยเนี่ยเป็นเรื่องเล็กอยู่แล้วเราจะต้องเอาออกก่อนที่เราจะทำการเคลือบแก้วอยู่แล้วยางมะตอยคราบแมลงคราบขี้นกอะไรเงี้ยถ้าขี้นกเนี่ยแนะนำว่าถ้าโดนเนี่ยช่วงก่อนที่จะเคลือบแก้วนะครับให้ล้างน้ำออกก่อนเลยนะก่อนที่จะมาถึงผมนะไม่งั้นนะเดี๋ยวยาวนะครับบางรอยเนี่ยขี้นกแต่ละขี้นกแรงไม่เท่ากันนะฮะแต่ว่าคันนี้ถือว่าค่อนข้างโชคดีนะครับมีแค่รอยคราบแมลงที่ไปลุยมาเท่านั้นเองวิ่งแค่รอบเดียวหลังจากนี้จะมีการดูแลที่ง่ายขึ้นจากโปรแกรมการเคลือบแก้วต่างๆนะฮะโอเคนะฮะสำหรับตอนนี้นะเริ่มทำได้เลยนะครับเคลือบแก้วตาม step ได้เลยตอนนี้ผมขออนุญาตทำงานต่อก่อนกับทีมงานนะครับ RPM Auto Detailing นะครับกับรถที่อยู่ด้านหลังของผม Honda HR-V eHEV นะครับคันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งกันวันนี้สวัสดี